โอเคครับก็โอเคครับก็รออยู่ตรงนี้เน,ะนี่ยนะครับรอรอทหารคุณเขาวิ่งมาอ๋อมนมุษย์ละ คงต้องรอเขาเขาพูดปลุกกำลังใจทหารกันก่อนนะครับถึงจะไปได้ก็แต่ทหารแค่นี้มันจะพอหร้อในเมืองมีทหารเป็นร้อยคนไม่เป็นสิบคนเอามาเอามาห้าคนเนี่ยนะ is even even I don't claim to be the best looking to protect yourself or deal some damage. Oh, hey. คือก็ทุกของได้ยเยอะพอสมควรนะโอเคก็ก็กรอเขาพูดเสร็จนะครับแล้วก็ไปต่อกันเลยอเ,เออเขาคงพูดกันยาวแหละครับก็ รอนหน่อยนะครับมึงอึดเดีเ่ยวอย่าดีเฮ้ยแล้วม,มึงจะพากูไปไหนเนี่ยโอเค อมันไหนวิ่งเร็วไ้ดิเออเนี่ยกิุงแสงมึงได้นะ่ะแล้ววิ่งแล้วโอ้เขากำลังพักผ่อนเขาอยู่นี่มาอยู่ดีเดินตัดเดินผ่านหน้าเขาทำไมเนี่ย ทางดีๆมีให้เดินไม่เดินเออชอบเดินทางคุกค่ะก็เซฟไปก่อนนะเพื่อเพื่อเผื่อจะเหตุการ์ไม่คาดฝัน จะวิ <The> ่งมาทำไมตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าต้องกลับมาทางเดิมเนี่ยยึดักดาบทำไมแล้วเสียบค่อยใหม่เนี่ย right ไหนไม่เห็นมีมังกรเลย s <S ฟังข่าวจะใครมาเนี่ยเขายืนเลยมึงจะยอ่ะยองทำไมเนี่ย เลาจะปอดงานหนอกก็คงต้องขึ้นไปบนนั้นแล้วเพื่ออยู่ที่สูงจะได้เห็นมังกรชันนะครับโอเคมังกรคงจะสู